กองทัพรถตู้นำเข้าที่ขายดีติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยสำหรับ Alphard และ Vellfire นะคะสำหรับวันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดแห่งปีสำหรับรถตู้ และจะพาพบกับนี่เลยค่ะเป็น Vellfire นะคะ สีเทาใหม่ ล่าสุดแห่งปี ซึ่งบอกก่อนค่ะว่าเป็นสีที่หายากมากในที่ประมูลและราคาสูงมากนะคะ แต่เรามีพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะ ก่อนที่จะมาฟังกันนะคะว่า มีอะไรดี มีอะไรเด็ดไปชมกันก่อนค่ะ ซื้อรถกับเรา AEY Auto Import ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอ มีรถพร้อมส่งมอบทันทีเป็นกองทัพเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ใครสนใจทักทายกันมาได้เลย บอกเลยนะคะว่ารถตู้ Alphard ราคาเริ่มที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะทุกท่านนะคะ เอาราคามาก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไร สำหรับ Alphard Z Hybrid นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีนะคะ ก็คือถ้าจองตอนนี้ แถมไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แม็กล้อฟอสนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ แม็กพร้อมยางนะคะ พร้อมอตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เบ็ดเสร็จนะคะ เป็นล้อฟอสนะคะ ซึ่งมีสองลายให้เลือก เป็นสี Black Chrome และสี โครเมียมเงานะคะ ทุกท่านนะคะ มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่จองตอนนี้บอกเลยนะคะว่าเฉพาะตัว Z Hybrid เท่านั้นนะคะ และจำนวนเพียงแค่ ห้า คันเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่ซื้อรถไปแล้ว และบอกว่าอยากได้ชุดแบบนี้ ก็ทักมาค่ะ จากราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดรายการไปเลยค่ะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกท่านนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะแต่งมาเต็มๆเลยนะ จะมีเป็นกระจังหน้าชุดแต่งโมเดลลิซ่านะคะ พร้อมอตัว ชุดสเกิร์ตรอบคัน และโปรโมชั่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ปีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีและถ้าใครอยากดาวต่ำกว่านี้ ก็ทักมาได้ ดาวต่ำได้ถึง สองแสนเก้าหมื่น แต่ว่าถ้าดาวต่ำต้องบอกก่อนนะคะว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะสูงมากๆเลยนะคะ และคันนี้นะคะนี่เลยมาดูใก ล้ๆค่ะ เป็น Vellfire สีใหม่ล่าสุดแห่งปีนี้นะคะนั่นคือสีเทาค่ะทุกท่านนะคะบอกเลยนะคะว่าใครสนใจเรายังมีนะคะที่โรงเรียนที่ใกล้จะถึงแล้วประมาณอาทิตย์หน้านะคะพร้อมส่งมอบได้ทันทีอีกสองคันคันนี้มีท่านเจ้าของแล้วค่ะทุกท่านนะคะนี่เลยค่ะสวยๆเลย Alphard นะคะก็จะมีเป็นสองเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เบนซินล้วน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าและจะมีเป็นเครื่องไฮบริดนั่นคือเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยห้าสิบ แรงม้าส่วน Vellfire นะคะเขาก็จะมีเป็นสองเครื่องยนต์ จะมาด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ไฮบริด สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนั่นคือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าสำหรับคันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดเลยค่ะนะคะใครสนใจทักทายมาได้และที่บอกว่า Alphard สองเก้าเก้านะคะนั่นคือรุ่น X Hybrid นะคะ X Hybrid จะมาด้วยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี Hybrid สองร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นรถแปดที่นั่งนะคะเป็นรถเบาะผ้านะคะมาชมเลยค่ะ อ่ะให้ชมคันนี้ด้วย คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆอ๋อให้ชมไม่ได้ค่ะ <laughs> ติดตั้งเครื่องเสียงอยู่นะช่างก็ติดตั้งเครื่องเสียงอยู่นะคะ ให้ชมไม่ได้อ่ะมาชมคันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปชมคันโน้น นี่เลยค่ะ นะคะเพราะว่าคันเทากำลังติดตั้งเครื่องเสียงจะไปส่งมอบรถลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะคะก็เร่งทำกันอยู่นะคะอ่ะราคาคันนี้นะคะจะเป็นเบาะแปดที่นั่งนะคะสำหรับรุ่น X Hybrid ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะใครสนใจทักทายมาได้นะคะส่วนใหญ่แล้ว X Hybrid เนี่ยก็คือคนเน้นประหยัด สอง คนตัวใหญ่ที่นั่งข้างหลังก็จะไม่อึดอัด สาม เอาไปทำธุรกิจรถเช่านะคะก็คุ้มเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะและคันนี้นะคะนอกจากราคาพิเศษแล้วยังได้ชุดแต่งโมเดลลิซ่ามารอบคันด้วยนะคะ เอาละค่ะมาชมต่อเลยค่ะ นี่เลยนี่เลยนะคะจะสีขาวหรือสีดำมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะนี่เลยค่ะ AEY Auto Import สนใจยังไงทักทายมาได้นะคะ จะ Vellfire หรือ Alphard นะคะก็มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีพอดีว่าฝนมันใกล้จะตกแล้วเนาะใครสนใจยังไงก็ทักทายมานะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 หรือ at AEY Auto นะคะหรือใครสนใจรถไฟฟ้านะคะเราก็มีเราเป็น dealer จำหน่ายนะคะรถไฟฟ้าดีพอลสาขามีนบุรีด้วยนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวให้เขาออกเดินทางกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเอารถเข้าไปเก็บเตรียม พี ดี ไอ กันก่อนนะคะกองทัพรถตู้ Alphard เดี๋ยวชมขบวนเลยค่ะไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะตอนนี้โปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับ Alphard นะคะ Z High Base ราคาเริ่มต้นที่สามล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะจองตอนนี้แถมแม็กล้อฟอสขอบยี่สิบนะคะฟรีมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไปถ่ายข้างหน้านู่นด้วยถ่ายข้างหน้าเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอาราคาแล้วก็ถ้าเป็นตัวเบนซินล้วนนะคะราคาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทและถ้าเป็น Vellfire นะคะราคาเริ่มต้นที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เอาง่ายๆถ้าดาวต่ำสุดเท่าไหร่ ดาวต่ำสุดได้ถึง สองแสนเก้า ออกรถได้ทันทีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปีค่ะทุกท่านนะคะมาเลยค่ะมาเลย ไปเลยค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ Alphard หรือ Vellfire เรามีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะไปเลยค่ะไปเป็นกองทัพกันเลย เอาละค่ะเดี๋ยวเอกก็ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยวเอารถเข้าไปเก็บเป็นกองทัพเลยค่ะขับกันเข้าไปเป็นกองทัพเลย ใครสอบถามอะไรมาคะ เดี๋ยวให้เขาขับกันเข้าไป นะ เอาละค่ะ มาจบกันที่คันนี้ต่อ นะเดี๋ยวเขาผัดกันกุญแจอยู่ในนู้นแน่เลย นี่นะคะ Vellfire ใหม่สีเทาล่าสุดค่ะทุกท่านนะคะสนใจยังไงทักมาเป็นสีที่หายากมากนะสำหรับ Vellfire สีนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะคะเป็นสีที่หายากและราคาสูงมากนะคะก็คือแพงกว่าสีปกติประมาณ หนึ่งแสนและในที่ประมูลก็ยังมีน้อยนะคะใครสนใจก็ทักมาและย้ำค่ะ Alphard Z Hybrid จัดรายการเพียงแค่ ห้าคัน นะ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นแถมชุดแต่งนะคะ ขอโทษค่ะแถมแม็กค่ะล้อฟอสข อบ ยี่สิบ นะ นี่เลย เอาละค่ะ สนใจยังไงทักมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Station, love songs for everyone to hear without fear.